สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูสูตรแต้มรวมสองตัวล่างกันนะครับ ซึ่งเป็นสูตรเก่าจากงวดที่ผ่านมานะครับ อย่างที่บอกไปนะครับในคลิป ต้นๆนะครับว่าจะ คำนวณเพิ่มให้อีกหนึ่งสูตรนะครับคือเลขวิ่งสี่กับห้านะครับนำมาจับแต้มรวมกับสูตรนี้นะครับ วิธีคิดของเรานะครับเราจะใช้แต้มจับกับเลขวิ่งสองตัวล่าง วิ่งล่างสองตัวนะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ตอนนี้นะครับใช้หลักแสนนะครับเลขวิ่งนะครับหลักแสนบวกหลักหมื่นบวกด้วยหลักพันนะครับบวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่งและบวกหนึ่งแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่สอง ส่วนแต้มรวมนะครับใช้หลักแสนสี่ครั้งนะครับหลักหมื่นสี่ครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งนะครับหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสองคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สองแล้วบวกห้าแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่สามบวกหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับก็จะเป็นทั้งหมดสี่ตัวนะครับ สูตรก็เข้ามาแล้วหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดนะครับ และงวดล่าสุดนะครับเป็นงวดที่แปดนะครับ นี่นะครับงวดที่แปด แต่งวดที่แล้วเราเน้นหน่วยล่างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าสูตรมันเดินมาที่หน่วยล่างจริงๆนะครับแต่ว่าในงวดนี้มันหลุดไปที่หลักสิบนะครับ ตอนแรกก็เขียนตรงนี้ตรงแล้วนะครับ ดันเป็นเน้นหน่วยล่างก็เป็นตัวโตไปแทนเลยนะครับก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูกันในงวดนี้นะครับ เราเขียนกระดาษแผ่นใหม่เลยนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภานะครับ ผลรางวัลออกเก้าแปดสี่นะครับ เก้าศูนย์หก สองตัวล่างเจ็ดหนึ่งนะครับสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหกเจ็ดศูนย์ สามตัวหน้าครั้งที่สองหกเจ็ดแปดนะครับ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด สามตัวท้ายครั้งที่สองห้าห้าหนึ่งนะครับ สูตรนะครับหลัก หน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง หลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหมื่นสี่ครั้ง หลักแสนสี่ครั้งนะครับ บวกสองคงที่นะครับ บวกหนึ่ง บวกห้า บวกหนึ่ง เก้าบวกกันสี่ครั้งได้หกนะครับ แปดบวกกันสี่ครั้งได้สอง เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สี่ เราก็ได้หนึ่งบวกสี่นะครับเป็นห้า ห้าบวก เก้าเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหก เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นห้าห้าบวกสองคงที่นะครับได้เจ็ด เจ็ดบวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเป็นแปดนะครับแปดบวกเพิ่มห้าแต้มเป็นสาม และสามบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นสี่นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าสูตรแต้มรวมสองตัวล่างสูตรนี้นะครับได้ตัวเก่านะครับคือเจ็ด แปด สาม สี่นะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรเลขวิ่งล่างสองตัวนะครับในงวดนี้นะครับ แสนหมื่น พันนะครับ บวกหนึ่งนะครับ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับ เราได้สองกับสามนะครับสำหรับเลขวิ่งล่างนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับก็คือสูตรที่ใช้ในงวดที่ผ่านมานะครับ เราก็จับนะครับ สองอะไรได้แต้มเจ็ดนะครับก็สองห้า สองหกนะครับแต้มแปด สองหนึ่งแต้มสาม สองสองแต้มสี่นะครับ สามสี่แต้มหนึ่ง ขออภัยนะสามสี่แต้มเจ็ด สามห้าแต้มแปด และ สามศูนย์แต้มสาม สามหนึ่งแต้มสี่นะครับ อันนี้ก็เราก็ได้สูตรที่หนึ่งนะครับที่เราใช้ในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ทีนี้เราลองมาจับกับ เลขวิ่งล่างตัวเดียวของเรานะครับคือเลขสี่นะครับ ก็จะชนที่สามสี่ชุดเดียวนะครับถ้าสูตรนี้เดินต่อนะครับ ก็จะชนที่สามสี่ชุดเดียว ถ้าเลขวิ่งเข้านะครับ แต่ถ้าหลุดไปเป็นเลขวิ่งสี่กับห้านะครับก็จะมีสองห้ากับสามห้าเข้ามาอีกสองชุดนะครับ แต่ถ้าสี่กับห้าไม่มานะครับ ตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือสองหกนะครับ นี่นะครับก็ให้เด่นไว้สี่ชุดนี้นะครับ ส่วนจะมาหรือไม่มานั้นก็ไม่ทราบนะครับก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ว่ากันไปตามสูตรนะครับวิ่ง มันมีหลายสูตรนะครับเลขวิ่งนะครับ สี่กับห้า แล้วก็มีหกกับหนึ่งอีกหนึ่งสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ แต่ตัวที่ชนกันเลขเด่นสามตัวของเรานะครับคือสี่กับศูนย์นะครับ ก็จะมีสี่ศูนย์กับสามศูนย์นะครับ เพิ่มไปอีกตัวนะครับ นี่นะครับ ถ้าชนกันที่มาแค่สี่กับศูนย์นะครับ ถ้าแต้มเข้าด้วยนะครับย้ำนะครับถ้าแต้มยังเดินต่อเนื่องนะครับ เจ็ดแปดสามสี่นะครับ แต้มล่าง เจ็ดแปดสามสี่นะครับ สูตรเก่าเราได้วิ่งสองกับสามนะครับ สูตรใหม่ได้สี่กับห้า ครับ ก็ขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ